สวัสดีกันด้วยนะครับ ใช่ครับ ผมมาลงคลิปท้ายปี เป็นคลิปอวยพร ไม่ใช่สิ ไม่ใช่คลิปอวยพรหรอก ก็แค่ นี่จะบอกทุกคนว่า ปีนี้เป็นปีที่ดีกันหรือเปล่า เป็นไงกันบ้าง สำหรับผมแล้ว ปีนี้เป็นปีที่วุ่นวายมากชีวิต แต่ก็ผ่านพ้นไปได้นะครับ ยังไงก็ครับ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่1 ปีใหม่ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปกันอีกทีหนึ่ง หลังจาก 2-3 วันนั้นนะครับผม ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับคนไปเที่ยว <laughs> ระวังโควิดกันด้วยนะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ ปีหน้า ผมจะทำคลิปให้ดีกว่าเดิม ไปแล้ว บ๊ายบาย